สวัสดีจ้าวันนี้น้องอันดาชิมา หาปูจ้า
มีอย่างแน่อุปกรณ์
เตรียม คุ ค่ะ
ไป
เย้
น้องเนยไปก้นใส่ มีวะ มีวะ กับบัว
ระวังมือน้ำเยอะจ้าหัวมันตกจ้ะ
เกี่ยวครับเขาเกี่ยว
นี่ก็เป็นว่านี่จ้ะ
อืม
อย่าว่างมือคนนะ
ครับ แม่บามันแดง อืม ครับผสม ซี วาย ครับ ผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหก เอาส้นหน่อย อืม
ระวังมันกินมือเด้อจ้ะ
<laughs> ไปทางใดก้นทางบุญ คือบ่ได้
ไอ้บอกไม่ยังไง
เอาไหม ทางวะ
หนึ่งสองปุ๊บไปดิ
<laughs> ไปกันนะ มันแตกกันเลย <laughs> พี่พดอ่ะ